สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะ พามาดูการ <coughs> วิธีการติดตั้งนะครับ วาล์วจำกัดการยกนะครับ หรือ stroke limit valve นะฮะที่เรียกสั้นๆว่า limit valve คือการควบคุมไม่ให้องศา ดัมนะฮะยก ถอยหลังเกินไปนะครับ ก็คือทำให้ดัมมันสุดนะฮะแปลความหมายง่ายๆนะฮะ โดยใช้ระบบเป็น limit นะครับ <coughs> คุณสมบัตินะครับ เวลาที่ เวลายกเนี่ยเกินองศาไป มันจะเกิดก่อให้เกิดความเสียหายของตัวกระบอกดัมนะครับ ตัวดัมที่เราติดตั้งนะฮะเป็นของชินเมวานะครับ ตระกูลของ KC นะฮะ <coughs> อันนี้เป็นหนึ่งสองหกนะฮะเป็นสาม แกนสามชั้นนะครับ อันนี้องศาที่เราตั้งนะไปดูตัวรถจริงนะครับ ที่เรายก เต็มศักยภาพนะครับระยะที่เราติดตั้งนะฮะ ชัดไม่เอ่ย สี่สิบหก องศานะฮะดูจากสเกลนะครับ สเกลวัดองศานะฮะ อยู่ที่สี่สิบหกองศา เนี่ยผมจับให้นิ่งๆนิดนึง ไม่แน่ใจว่าเสียงจะชัดหรือเปล่านะ สี่สิบหกองศานะครับคันรถคันนี้เป็นรถ ใช้งานเหมืองนะฮะ รถใช้งานเหมือง เนี่ยก็ค่อนข้างหนักนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูให้น้องเจมนะครับ กำลังติดตั้งตัว limit valve นะครับ สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าไม่มี limit valve นี่อุปกรณ์เสียหายนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวสเปคดัมนะครับ ตระกูล KC นะครับ ค่าต่างๆนะตรงนี้ต้องต้องเน้นเลยนะครับ ถ้าไม่เน้นเรื่องค่ามาตรฐานที่บริษัทกำหนด เออเจมเจมมาเข้าในได้ปะ เออเออเอาเอานอกอ่ะอ่าเอานอกแล้วละ โอเค กำลังทำ อ่าจุดจุดติดตั้งนะ limit valve นะครับ ตัว tele นะครับ รับงานเหมือง อันนี้ถ่ายให้ดูนะครับ ก่อนส่งมอบเดี๋ยวอันนี้เสร็จคันหนึ่งละ รอคันที่สองนะครับกำลังทำสีอยู่ องศาดัมนะครับเราตั้งไว้ค่อนข้างสูง เวลาเข้าทำงานนะครับ ต้องมีการค้ำดัมนะครับ แนะนำนะครับเพื่อนๆนะ อย่าเข้าไปโดยที่ไม่มีตัว safety นะครับ ค่อนข้างจะอันตราย เราจะมีคู่มือนะครับ ในรถเราจะมีคู่มือนะฮะ ติดตั้ง วิธีการใช้ดัมนะที่ถูกต้องนะครับ เอาไว้หน้ารถลูกค้านะฮะ ลูกค้าทุกท่านสามารถเปิดอ่านได้นะครับ คู่มือการใช้งานนะฮะ <coughs> สองตัวนะเจมส์ ใส่สองตัวเลย ใส่ซ้ายขวาเลย เกตนะครับ จะมีการใช้งานต่างๆจะมีคู่มือบอกเรื่องระยะนะ อ่า จะอธิบายเรื่อง safety นะครับ ตรงนี้สำคัญนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่ในกรณีที่ไม่มีที่ค้ำนะ ให้หาเหล็กนะครับ ถ้าจะเข้าใต้ท้องใน ล้ำเสาอากาศนะครับ ของทุกๆแบรนด์นะครับ ไม่ใช่ อันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ควรจะนะครับ ก่อนซ่อมบำรุงต้องทำการ safety ให้มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับ ก่อนค่อยเข้านะ เพราะเรื่องความปลอดภัยสำคัญมากนะครับ แนะนำนะฮะ อันนี้ผมให้ดูตามรูปนะ จะเข้าไปทำอะไรแล้วก็แล้วแต่นะครับ ต้องมีตัวค้ำนะครับ ต้องมีตัวค้ำ อย่างของเราทำตัวค้ำใต้ท้องไว้นะครับ ใต้ท้องซ้ายขวา น้ำหนักกระบะสูงมากนะครับ <coughs> โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ <coughs> ด้วยความเป็นห่วงนะครับ อธิบายเรื่องการ safety นะครับ เรื่อง limit valve นะครับ